กลัวอะไรบ้างไหมทำอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่กลัวอะไรเลย เพราะเราแทบจะไม่
เอาไส้สามจังหวัด
ไม่ ไม่มีอะไรจะสูญเสียเลย เพราะเราลงทุนจากร่างกายของเราเอง ซึ่ง ซึ่งไม่เห็นว่าจะ จะน่ากลัวอะไร เราใช้เท้า
หลังจากนี้ก็ต้องขอเชิญ
เป็นตัวขับเคลื่อนเรามาทุกที่ ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้น่ากลัวอะไร
ฟ้าคะนองดังก้องร้องไกล ศัตรูตัวร้ายกำลังคืบคลานเข้ามา หยุดหาเรื่องกันสักพัก เราจงรักกันดีกว่า ตั้งแต่นาทีนี้ให้เรารวมแรงรวมใจ
ขึ้นมาทำอะไรอย่างเงี้ยโอเคการเดินเท้าเป็นสัญลักษณ์แต่ว่าลุกขึ้นมาทำอย่างเงี้ยพี่ต้องมีแรงกดดันจากทุนจากการเมืองจากอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่กลัวมีแบ็คใหญ่มีพรรคพวกเยอะเหรอ
ไม่ใช่พิธีกรรมทางศาสนานะครับ
เอ่อ
อืม
ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับ เอาเป็นว่าผมได้รับการมอบหมายจากเพื่อนๆพี่น้องนะ
คือถ้าใจเราเป็นใหญ่เนี่ยเราจะกลัวอะไร
ที่สุดของหัวใจ เราแลกมาด้วยเลือดเนื้อและน้ำตาศัตรูหน้าไหนใครมันอยากจะยึดครองมุ่งร้ายหรือไม่ปอง มันก็ต้องข้ามศพของเราเข้ามา
ช่วยอธิบาย
มันก็ประชาชน
ถึง
ใช่ไหมกลุ่มทุนก็ประชาชน
เรื่อง
รัฐก็ประชา
กิจกรรมที่จะทำ
ก็
ต่อไปข้างหน้าอีกประมาณ
ก็เป็นลูกหลาน
สิบ สิบห้านาทีครับ
คน ธรรมดาแบบพวกเรานั่นแหละ แต่เขาอาจจะ
ผมจะอธิบายโดยการอ่าน
หลงอำนาจไปเขาอาจจะเห็นผลประโยชน์ส่วนตนไป
คำประกาศ นะครับเพื่อ จะได้ชัดเจน
ชั่วครั้งชั่วคราว แต่สุดท้ายเนี่ยผม ผมเชื่อว่าคนพวกนี้เนี่ย
ในอดีตไปกันมา ซึ่งระหว่างนี้นะครับอยากให้ตัวแทน
สักวันเขาก็จะสำนึกได้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดพลาด
สัก
ไม่ว่าหน้าไหนมาบุกรุก คุกคาม ไม่ขอก้มหัวให้ใคร ไม่เคยคิดจะคุกเข่า ถ้าเวลายังเหลือให้เรารวมเป็น รวมตาย หันหลังชนกันแล้วหันหน้า รวมฝ่าฟัน เราพร้อมเดิมพันด้วยชีวิต
สิ่งดีๆที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย
เป็นสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกระบวนการที่จะ
มัน
รวมใส่สองกลุ่มแล้วก็
มันสามารถที่จะทำให้คนมีกินได้
เอาข้องใจข้องมันนะครับ
อืมซึ่งเขาก็กินข้าวกินปลากินน้ำเหมือนกัน
เอาข้องสตูล
ซึ่ง
จากต่อหม้อก่อน
สักวันเนี่ยเชื่อว่าคนพวกนี้จะเห็นบุญคุณข้าวปลาน้ำที่มันได้จากแผ่นดิน
ของประกาศ
ได้จากทะเลนี้ และเขาจะมีสำนึก ก็ยังเชื่อแบบนั้นนะแม้วันนี้เนี่ยเขาจะ
ห้องแรกนี่จะเป็นของจาก เล่ฟังกอกนะครับ
ไอ้ความคิดเขาจะแรงมาก
หยิบมาจากแผ่นดิน
แผ่นดินพื้นนี้คือที่อยู่และที่ตาย